วันนี้เราจะสาธิตเมนูอร่อยทำง่ายเสร็จเร็วแถมมีประโยชน์กับคุณแม่บ้านด้วยครับ ปลาซาร์ดีนผัดซอสมะเขือเทศครับ ส่วนผสมสำหรับ4คนรับประทานมีดังนี้ครับ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ หัวหอมใหญ่1หัว ปอกเปลือก กระเทียม4กลีบ ซอสพริก1ช้อนโต๊ะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็สามารถเพิ่มปริมาณตามความต้องการนะครับ พริกหวานสีเขียว1ผล เอาเมล็ดออกด้วย มะเขือเทศ2ผล เกลือครึ่งช้อนชาและพริกไทย1ช้อนชา ที่ขาดไม่ได้คือปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศตราอายัมขนาด425 กรัม1กระป๋อง ปลาซาร์ดีนคุณภาพชั้นเยี่ยมและมั่นใจได้ว่าไม่มีส่วนผสมทางเคมีเจือปนปลาซาร์ดีนเป็น1ใน100ชนิดของอาหารในโลกที่อุดมไปด้วยแคลเซียมและโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์กับร่างกายครับ ก่อนเริ่มปรุงเรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับ สับหัวหอมแบบนี้ครับ ใช้มีดทุบกระเทียมทั้งเปลือกลงไปบนเขียงแบบนี้ทำให้เราแกะเปลือกได้ง่ายจากนั้นเราก็สับให้ละเอียด ล้างพริกหวานให้สะอาดแกะเม็ดด้านในออก แล้วหั่นแบบนี้ครับ มาถึงมะเขือเทศ เราแกะเมล็ดด้านในออก และหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าชิ้นเล็กๆครับ แยกปลาซาร์ดีนออกจากซอสมะเขือเทศ แต่อย่าทิ้งซอสมะเขือเทศเด็ดขาดนะครับเก็บเอาไว้ปรุงในขั้นตอนต่อไปไงครับ ใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะลงในกระทะรอจนร้อนผัดหัวหอมประมาณ1นาทีจนหอมฉุยแล้วตามด้วยกระเทียม กลิ่นชวนรับประทานเชียวครับใส่พริกหยวกและมะเขือเทศหั่นตามลงไป ผัดให้เข้ากันสักครู่หนึ่งแล้วเติมซอสพริกและซอสมะเขือเทศในกระป๋องที่เก็บไว้ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย จากนั้นลดไฟลงแล้วเคี่ยวทิ้งไว้2นาทีครับ พอได้เวลา ใส่เนื้อปลาซาร์ดีนลงไปแล้วเคี่ยวต่อไปอีก2นาที เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้ รับประทานอร่อยและเร็ว และจะน่าทานมากขึ้น หากคุณแม่บ้านเสิร์ฟเมนูนี้กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ตักปลาซาร์ดีนวางที่ขอบจานด้านหนึ่ง แล้วเทซอสไว้อีกด้านหนึ่งของจานแบบนี้ครับ โอ้โหสีสันน่ารับประทานแบบนี้เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแล้วครับ สนใจเมนูอร่อยหลากหลายของอายัมแวะชมได้ที่ www.ayambrand-recipes.com นะครับ